ครับข่าวจริงมาแล้วครับข่าวจริงมาแล้วนะต้องแบบนี้แหละครับคือข่าวจริงนะครับ และมีแหล่งอ้างอิงด้วยนะครับคือใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์อยู่นะฮะถ้าไม่เข้าใจยังไงลอง อ่านดูอีกทีนึงนะครับ จัดให้ผู้ประกันมาตราสามสิบสามครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยา ครั้งเดียวเลยนะฮะครั้งเดียวหมื่นหมื่นห้าครับหมื่นห้าพันบาทครับ ก็สำหรับ บางท่านนะที่ มีประกันสังคมอยู่นะครับก็คงจะ บ่นและรอการเยียวยามานานนะ ซึ่งไม่ได้มาตั้งสามเดือนแล้วนะครับ สุดท้ายก็มีการเยียวยาและให้ทีเดียวไปเลยนะครับนะฮะย้อนหลังนะครับไปอ่านกันนิดนึง ดีนะว่าข่าวนี้มันสั้นนะครับ เฮยินดีด้วยนะครับประกัน ประกันตนมาตราสามสิบสามครม.อนุมัตินะครับจ่ายเงินเยียวยาสามเดือนนะครับ สามเดือนย้อนหลังนั่นแหละนะสามเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทจ่ายครั้งเดียวเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ประชุมครม.มีมติใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับตามที่กระทรวงแรงงานนะครับ เสนอให้มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคม นะบางคนบ่นมาแล้วว่า จ่ายก็จ่ายภาษีก็จ่ายนะ แล้วไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้นะไม่เห็นได้เลยนะครับโอเค แต่ผมว่ามันช้าไปนิดหนึ่งนะเนี่ยนะครับนี่มันเดือนไหนแล้วนะฮะ นี่มันก็เลยกลางเดือนนะ กรกฎามาแล้วอีกด้วยนะครับโอ้โหทำอะไรช้าจัง แต่ก็ยังดีฮะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ประกันสังคมนะที่ไม่ถึงหกเดือนนะครับประกันตนที่ไม่ถึงหกเดือนเอาไงต่อ หรือเพิ่งตกงานในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา จำนวนประมาณ หกหมื่น คน คนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน รวมจ่ายเยียวยาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรายครับเออ ก็ใครที่ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคมนะครับไม่ถึงหกเดือนนะครับ และก็ หรือเพิ่งตกงานในช่วงเดือนเมษายนนะ ก็ดีนะช่วงตกงานเมษาก็จะเป็นพรก.นะครับและมีการหยุดชะงัก เอ่อเป็นเรียกว่ายังไงดีเป็นการประกาศนะ เป็นการเริ่มสามเดือนเยียวยานั่นแหละนะครับ แล้วก็กลุ่มเยียวยาอื่น ก็กลุ่มอื่นนะก็ได้เยียวยาก่อนใช่ไหม แล้วก็กลุ่มที่มีประกันสังคมนะโอ้โหเดือดร้อนกันจังแต่ก็ไม่ออกมาสักที นะช้าช้านะ ช้ามากโอเค แล้ววันไหนนะวันไหนเข้าใจว่าจะเป็น ต้นเดือนนะฮะต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้าเดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะข่าวนี้เดี๋ยวตามมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับ กรุงเทพธุรกิจ เขียนเจมคอม อ่านครับผมขอบคุณครับ